มาแล้วดูความสวยจาก ข้างทางจาก ทางมา จากวัดพระธาตุวายโยนะคะ มาคนเดียว มาสองคนแต่ไม่มีคนจับกล้องให้ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเลย
ก็ไม่รู้เรื่องเลย
ทำไม
อืม
ข้างๆบ้านเขาชอบไว้ลูกลุงลังแท้
หืม
ข้างๆบ้านเขาทำไมเขาชอบไว้ลูกลุงลังแท้ ก็ไม่กลัวเหรอ ตลาดนัด มีทุกวันหรือเปล่าว่าตลาดนัดตรงนี้ อย่าลืมดอกไม้นะ
อืมเนี่ยมันเนี่ยแหละอะไรมั่งอะที่เขาสั่งกันนะ ดอกไม้แล้วอะไรอีก
อะไรอีกอะ ไม่รู้ ปูน
เออ
นี่
ปูนสองลูก แล้วซื้อดอกไม้เสร็จแล้วก็ไปวนไป
เนี่ย
ซื้อปูนกลับมาก็แวะไอ้นี่ซื้อของ ซื้อหมูแม่จะซื้อหวยแม่ก็ดูเอา
ดูตรงนั้นหน่อย
เออหน้าเซเว่นก็มี
น่าจะมีแหละ เขาจับใครกันเต้เมื่อกี้
โอ้ยอย่า
ก็เลยไม่จับหรอก
เราอย่าไปมากเราก็บอกท่านว่าซื้อตัวไหนก็
เอากับตัวเล็ก
ให้โดนบันดาล
ถ้าเรามีดวงตัวไหนก็ได้
เออ เออที่เราซื้อมาอะไรก็ได้ถ้าเรามีดวงก็ถูก
ใช่
มันเยอะไปมันไม่ไหวหรอกเงินเรา
ถ้าเรามีดวงสัมพันธ์ก
ไม่มีซื้อเยอะขนาดนั้
ัน
นอืม
เรามีดวงสัมพันธ์กันกับตัวเล็กแล้ว
อืมอย่าไปเยอะ มีเท่าไหร่มาซื้อหวยหมดแค่นี้ดูหมดไปตั้ง2,000 กว่าแล้ว ซื้อหวยหมด2,000 2,000โอ้ไม่ไหวหรอก นี่คือตามทะเบียนรถ
แค่มาทำบุญก็สบายใจแล้ว
นี่ตามทะเบียนรถไปเฉยๆ หนูไม่สั่งเขาไว้หนูไม่มาหรอก ไม่สั่งเขาไว้แล้วเนาะ
ขึ้นฝันว่าตะเปิ้ลมา เปิ้ลก็แปดอีกแล้ว ทำบุญตักบาตรให้ทุกวันทุกวันไปสงสัยจะ มีความสุขแต่ก่อนฝันเห็นแกหน้าดำเลยนะ ทุกครั้งอะแต่ทุกวันนี้ฝันเห็นแกนะยิ้มตลอดนะ เหมือนไม่ได้ตายนั่นแหละมาเล่นนอนหยอกอยู่งั้นนะ
ขับรถแป๊บเดียวเอง แม่ยังว่าไวถึงไวแท้มันก็ขับรถ
อืม
ไวนะ
ตรงนี้ที่ขาย ข้างทางนะคะ วิวข้างทางนะคะ ความสวยงามของนี่นะคะทุกคน ปั๊มเจอตะเจอ
เมื่อทำบุญอย่างนี้ก็ดีเราก็ทำชิ้นใหญ่ไงเหมือนกับเราได้งานนะแม่ ใช่ไหมเท่ากับเราได้บวชคนหนึ่งเลยนะ อ่า ดีป่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเหรอ
เออ เขาจัดให้หมดให้แม่ยังไงวะเราไปยังไงนะ
ทำบุญใหญ่เลยนะเมื่อกี้ ฮะ
เราเลี้ยวไปตามนี้เนาะ
ไปตามโค้ง
ตามโค้งใช่ไหมอย่างงงตรงเนี้ย ถ้ามาบ่อยๆมันก็จะเริ่ม
ไปเส้นเมนอ่ะเส้นเมนคือเส้นหลักอ่ะ
อ๋อตามโค้งใช่ไหม
ตามโค้ง
ห้ามตรง
เนี่ยไปตามโค้งบ้านเรา
โอ้
อันนี้ออกเส้น331
ย โอ้ยกูตายกูตาย แล้วก็จะ ถึงตรงนี้แล้วก็จะแวะซื้อถึงยัง ถึงแล้วมั้ง
เนี่ย
ยืดลงหลุม มีไหมล่ะ
ต้นอะไร นี่ไงสวยๆนี่
กุหลาบหมู
นี่ไง
แม่จะลงไหม
ขี้เกียจลง
ไม่ลงใช่ไหม
นะ
ไม่ลงรถนะ
ลงไม่นานไม่ใช่เหรอ
ไม่นานซื้อกุหลาบอย่างเดียวมันก็จะรีบกลับบ้านขายขอีง
ม น้ำกินป่ะเนี่ย
น้ำอ่ะ จะน้ำนี่อ่ะไม่ได้ เป็นไรหรอกน้ำใช้ที่โอกินได้
เย็นไหม ฮะ
หนูไว้กินเอง
ก็ซื้อดอกไม้ขี้เกียจลงไปเนาะ ดอกไม้ ร้อนเลยไม่อยากจะลง ไม่ได้ซื้ออะไรด้วยก็เลยไม่อยากจะลงไปทุกคน เอ้ย
ตอนนั้นเดี๋ยวหลังมาใหม่เดี๋ยวลองถูกหวยก่อนเดี๋ยวพามาซื้อเต็มคันรถเลย ไม่นะ
ไหนได้กุหลาบไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่มีอ่ะมันมี มันออกสีไข่ไข่หนูไม่เอาหนูอยากได้สีแดงสีชมพู
เออเหรอ เอาสีขาวไหมไม่เอาอ่ะสวย
มีอยู่แล้วมันออกไข่ไข่อ่ะแบบมันก็คล้ายๆสีนั่นแหละไม่จะเอาเหรอ
ๆไม่รู้ดิ ไม่อยากไม่ได้เอาแต่ว่ายานิดอ่ะ
ไม่เอา
อันนี้เขาปลูกอะไรเนี่ย อันนี้มีดอกไม้มีอะไรป่ะ โอ้ ไม่ดูแลเอาเลย
สับปะรด
เจ้า
ขับรถไวอ่ะไม่ได้ซื้อสับปะรด บอกแล้วขับรถไวแล้วมันไม่ได้อะไรหรอก
เปรี้ยวอ่ะ
ว่า เปรี้ยวเนาะ
สับปะรดช่วงนี้เปรี้ยว
เหรอ
อืม
สับปะรดไม่มีฝนจะเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวอ่ะแก้วซื้อไปยังกินไม่ได้เลย
เหรอซื้อที่ไหนพระสับปะรดอะไรส่วนมากหนูซื้อปัตตะเวียมันอร่อยสับปะรดภูเก็ตหวานกรอบ
อืม มันออกสีเขียวมันออกสีเหลืองๆอ่ะน่ะ
โอ้ยอย่าไปหาไปซื้อต้องซื้อสับปะรดภูเก็ตอร่อยหวานกรอบ
ไอ้ที่
ถึงจะลูกเล็กก็อร่อย
เปลือกสีเขียวอะเหรอ
เออเปลือกแดงๆอ่ะตาละติดติดถึงกันอ่ะตั้งอ่ะทีอ่ะอร่อย กรอบไอ้อย่างงั้นอย่าไปหาซื้อไม่อร่อยหรอกไม่ซื้อหรอก ส่วนมากรู้สับปะรดอ่ะหนูจะซื้อสับปะรดตาเล็กๆอ่ะภูเก็ตอ่ะ อร่อย
ปัตตะเวียเหรอ
อืม ชอบซื้ออย่างนั้น
ตาดำมันก็หวานนะแต่ว่ามันเป็นบางช่วง
ไม่อร่อยหรอก
โอ้
หนูซื้อที่ไรไม่สมตั้งใจเลยไม่อร่อย
ไม่สวยนะ
แม่รับโทรศัพท์หนูใครโทรมาลูกหลานหนูเปล่า ดูสิ
ไม่รู้อ่านไม่ออก
รับสิ แพ้เปล่า
แพ้ มีหมาด้วยหมาใส่แว่น
เออแพ้รับสิล่ะ ยายขับรับบอกยายขับรถอยู่ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าวกดทิ้งไปแล้วมั้ง
ยัง
ฮัลโหล ฮัลโหล ว่ายายขับรถอยู่ไม่อะไร ยังไม่ว่างเดี๋ยวโอนให้ขับรถอยู่ เอาวางไป
<laughs> หมาใส่แว่นอีกต่างหาก
เขาโทรมาขอตังค์200
เอาละ
ลืมเห็นแล้วแหละ จะขอตังค์ เดี๋ยวโอนให้ถึงบ้านก่อน
ขอตังค์ทำอะไร200
ไม่รู้ว่า ช่างไม่ได้ขอเยอะ100 200
ให้เถอะไม่เคยได้มาขอบ่อย
ขอบ่อยทีละ100
เขาก็รู้ว่าเป็นยายเขาเนาะ
หน้าเซเว่นมีหวยแม่ดูเด้อเดี๋ยว
อืม
เลี้ยวกลับ เดี๋ยวรถมาจอดตรงเนี้ย แล้วจะไปดูหวย
เนี่ยตรงเนี้ยซื้ออันนี้ เงินด่วน แดดส่องเลย
เดี๋ยวหนูจะต้องไปโอนเงินค่าข้าวเขา3,000
ไข่ไก่แผงละ120 อะ
ข้าว เอาข้าวไปให้เขา2 กระสอบ 3,000เท่าไหร่ ค่าข้าว ต้องโอนเอา ไปให้มันก่อน ให้รถแล้วก็เนี่ยลอตเตอรี่หมดแผงแล้วเหรอวะ ฮะ
ไหน
เนี่ย
หมดแล้ว หมดแล้ว อะไรจะขายขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ เหมือนเรากินอะไรผิดสักอย่างนี่แหละ
ตั้งชื่อน้อยไง
ไม่เหรอ
ให้หลานไปซื้อให้สิ
อืม
แกแค่ไปสำรอง
มันเหมือนกินอะไรผิดนี่แหละมันจี๊ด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 แล้วมัน เวลามันเลอมามันเหมือนไม่ใช่อ่ะเนี่ยเหมือนเรากินอะไรผิดสักอย่างอ่ะ กลับแล้วมาถึงสนามชัยเขตแล้วเราก็กลับบ้านกัน
ซื้อเหล้าเล็กสักลัง
อันนี้คือพีเจเหรอ ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนเข้าอ่ะ
จะให้ซีเจกับ โลตัสอ่ะหนูเข้าซีเจนะโลตัสไม่เข้าเข้าเหมือนกันแต่ไม่ค่อยซื้อของเยอะ
โลตัสมันไม่ค่อยมีของไม่ใช่เหรอ
ซื้ออะไรก็ต้องไม่มีถุงใส่ทุเรศทุรัง
เอาเหรออันนี้เขามีใส่ให้
ตังก็เสีย ตังก็เสีย เราเล็กสักลัง
เขาไม่มีถุงใส่ให้โลตัส เขาให้เอาเราเอาของไปเลยใช่ปะ
เอาเด็กไปไหนหมดวะ
เอาเหรอ เอาของหน่อย
เอาเหล้าเล็กลังหนึ่งหนูเหล้าเล็ก เหล้าเล็ก ไม่ได้ซื้อของนะ
พวกนี้ลูกน้องเขาเหรอลูกๆเขา
น้องเขา
เอาเหรอ บางทีลูกน้องเอามาจากลาวจากพม่าเขมรแล้ว สู้ชีวิตดีจะตาย กินกับประหยัดอะไรกับประหยัด จะเห็
สองลูกก็สามคน อืม รถจอดเต็มเลย จะเข้าตรงไหนวะ
ข้าวตรงนี้เหรอ
อืม
ช่วงการเกษตร